อ๋อเบียร์ช้างมาก่อน
ตอนนี้ผมได้มาที่ร้าน อาหารAroyDeeนะครับ ร้านน่าทานมากครับ ดูกุ๊กนะครับดูกุ๊ก ดูกุ๊กนะครับกำลังขยี้นะครับกำลังขยี้ มาร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ร้านAroyDeeนะครับ เชิญครับ อยู่ตรงกาดสมเพชรนะครับกาดสมเพชรมาง่ายนะครับแต่ผมหลงมานะครับ <laughs> มีอาหารลูกหลายอย่างนะครับเยอะแยะนะครับนี่ นี่ครับกุ๊กครับกุ๊ก รับรองอร่อยไม่ผิดหวังนะครับโอ้ แต่มากแขกต่างชาติจะมาทานกันนะครับ มีน้ำปั่นด้วยครับมีน้ำปั่นด้วยนะครับผลไม้น้ำผลไม้ทุกชนิด
นานๆจะได้เจอแบบ
นี่ครับ
หน้าครั้งหนึ่ง
นี่ครับเจ้าของร้านครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับบอกหน่อยครับร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ที่หน้าตลาดสมเพชรนะครับ
ครับ
เลยท่าแพมานิดหนึ่งนะครับก็จะมาเจอกับร้านชื่อว่าร้านAroyDeeครับเป็นภาษาอังกฤษครับผมยังไงก็เรียนเชิญนะครับผมมาแอลเชียงใหม่มาเจอกันเนาะ
ครับ โอเค
ขอบคุณครับ
วันนี้เรามาทานอาหารที่ร้านAroyDeeนะครับ กาดสมเพชรนะครับ เราสั่งข้าวซอยหมูมานะครับรับรองอร่อยนะครับมาเชิญกันมาได้นะครับ
นมด้วย น้ำด้วยน้ำ
สอบถามผมได้นะครับ
น้ำด้วย บอกสิ น้ำด้วย มะพร้าวนมสด
นี่ก็เป็นไข่เป็นมะม่วงนะครับ
นี่เป็น ยำเม็ดมะม่วงครับจากร้านAroyDeeนะครับเชิญแวะกันมาได้นะครับก่อนถึงกาดสมเพชรนะครับ ใกล้ๆกาดสมเพชรนะครับสอบถามได้เลยนะครับผม